ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไอดอลของ โฟร์ตี้เอท Group ที่มีคอนเซปต์ว่าไอดอลที่สามารถพบเจอได้ ก็ต้องปรับตัวเองไปตามสถานการณ์ ซึ่งในวงน้องสาวนอกประเทศในปีที่แล้ว ดี แอล โฟร์ตี้เอท ที่เคยส่ง member ไปขึ้นแสดงที่งานขาวแดงมาแล้ว ก็ต้องยุติกิจกรรมวงไปจากพิษของโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ยังไม่ได้ปล่อยซิงเกิล และมาในปีนี้ เอส จี โอ โฟร์ตี้เอท ของประเทศเวียดนามก็ต้องยุติกิจกรรมวงเช่นกัน หลังจากเดบิวต์มาในปี สองพันสิบแปด และออกซิงเกิลมาทั้งหมด สาม ซิงเกิล โดยซิงเกิลสุดท้ายเป็นเพลง River และเป็นซิงเกิลเลือกตั้งของพวกเธอด้วย ซึ่งเราจะมาดูความเคลื่อนไหวของวงน้องสาวนอกประเทศ ที่ต้องพบเจอกับพิษของโควิด สิบเก้า ในปีนี้กัน เอ็ม เอ็น แอล โฟร์ตี้เอท วงน้องสาวจากประเทศฟิลิปปินส์นั้น ในปีนี้เองก็ได้มีการเลือกตั้งครั้งที่ สาม ในช่วงของต้นปี ซึ่งการเลือกตั้งนี้เองก็เป็นการเลือกตั้งที่เลื่อนมาจากปีที่แล้ว ซึ่งผู้ชนะก็คือแอบบี้ เพียงแต่ว่าซิงเกิลที่ เจ็ด ซึ่งเป็นซิงเกิลเลือกตั้งของ เอ็ม เอ็น แอล โฟร์ตี้เอท กว่าจะประกาศชื่อออกมาก็ไม่กี่วันนี้มาเอง ซึ่งทางวงนั้นก็เลือกเพลง No Way Man มาเป็นเพลงหลัก อย่างไรก็ตาม เอ็ม เอ็น แอล โฟร์ตี้เอท ยังมีผลงานทางด้านดนตรีอยู่บ้าง กับยูนิตที่มีชื่อว่า Baby Blue ที่จะได้รับการบันทึกเสียงจากค่ายดนตรีของญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า D Music ตั้งแต่ยูนิตนี้สร้างมาก็มีซิงเกิลมาแล้ว สี่ ซิงเกิล โดยในปีนี้ก็ได้ออกซิงเกิลมา สอง ซิงเกิลเช่นกัน และในทางวงน้องสาวนอกประเทศวงแรกของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท จากอินโดนีเซียอย่าง เจ เค ที โฟร์ตี้เอท ก็เจอปัญหาใหญ่หลวงเช่นกัน และเพื่อต้องการให้วงอยู่รอดนั้น จึงต้องลดจำนวน member และพนักงานในปีที่ผ่านมา โดยในปีนี้ทาง เจ เค ที โฟร์ตี้เอท ก็ได้ทำการยุบทีมทั้งหมดให้ member ทุกคนมาอยู่ในทีมเดียวกัน อย่างไรก็ตามวงยังจัดกิจกรรมไปเรื่อยๆ เจ เค ที โฟร์ตี้เอท ได้ออกซิงเกิลที่ ยี่สิบสอง ดาราชิไนอาชิกตะ หลังจากการปรับโครงสร้างใหม่ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ทางวงเอาเพลงรองของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท มาใช้เป็นเพลงหลัก ทั้งนี้แล้วยังจัดคอนเสิร์ต Request Hour ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีกด้วย และล่าสุดการครบรอบ สิบ ปีของ เจ เค ที โฟร์ตี้เอท ทางวงก็ได้ประกาศกัปตันวงและรองกัปตัน และได้ประกาศ member รุ่นที่ สิบ หลังจากที่ปัญหาของโควิดทำให้วงต้องคัด member รุ่นที่ สิบ ออก อีกทั้งยังมีการประกาศซิงเกิลที่ ยี่สิบสาม ซึ่งจะกลายเป็นซิงเกิล original ซิงที่ สอง ของ เจ เค ที โฟร์ตี้เอท แถมยังได้นักแต่งเพลงดีๆของศิลปินสากลมาร่วมงานอีกด้วย และทาง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ปีนี้ก็ได้ออกซิงเกิลเพลง original ครั้งแรกในซิงเกิลที่ สิบ ที่มีชื่อว่า ดีอะ อีกทั้งยังได้เริ่มต้น stage ของ trainee ใน stage กัมบาเระเคนคิวเซ ที่เป็นการ produce ของเชอปาง ทั้งนี้ทั้งนั้นผลงานเพลงยังมีออกมาในรูปแบบของยูนิต ซึ่งนอกจากไวล่ายูนิต Universal Music Thailand แล้ว ยังมีโปรเจกต์ของ Indie Camp เพื่อให้ทั้งเมมเบอร์ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ที่มีความสามารถทางด้านดนตรี ได้โชว์ฝีมือของตัวเองออกมา และยูนิตชราลายกับโปรเจกต์ Verb of Feeling ที่เมมเบอร์ยูนิตจะมา cover เพลงของพวกเธอในแบบ ห้า เพลง ห้า สไตล์ และกิจกรรมหลายอย่างนั้นก็เริ่มกลับมาจัดกิจกรรมในรูปแบบปกติแล้ว และทางวงก็ได้ประกาศแผนกิจกรรมของปีหน้าให้แฟนๆได้ทราบแล้วเช่นกัน และทางด้านวงน้องสาวของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท อย่าง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ในปีนี้ก็ได้มีภาพยนตร์ที่ออกฉายในเรื่องห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้อง ที่ทำร่วมกับสารแน และยังมีซิทคอมที่อัปโหลดลงบนช่อง YouTube อย่างโดมมหาสนุก และยังมีคอนเทนต์อีกหลายอย่างที่ทางวงได้ลงไว้ในช่อง YouTube โดยผลงานทางด้านดนตรีก็ได้ปล่อยซิงเกิลเพลง original อย่างมะลิ มาให้ทุกคนได้ฟัง อีกทั้งยังได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆ และช่วงท้ายปี ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ก็ได้ออกอัลบั้มแรกของตัวเอง โดยที่นำเพลง เอ เอ็น Pressure มาใช้ โดยมีชื่อภาษาไทยว่าผูกพันนิรันดร์ ซึ่งทั้ง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ก็ได้ปล่อยเพลงสวัสดีปีใหม่ ในรูปแบบของ โฟร์ตี้เอท กรุ๊ปไทยอีกด้วย ซึ่งต่อมาจะเป็นวงน้องสาวจากไต้หวันกับ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท Team ที พี ซึ่งวงนี้จะแบ่งทีมเป็นยูนิต โดยมีชื่อของแต่ละยูนิตอย่าง Daisy Bellflower และ Sakura พวกเธอมี stage เหมือนกัน คือ stage Reset ที่ได้เริ่มการแสดงในปีที่แล้ว ซึ่งในปีนี้นั้นทีม ที พี ก็ได้ปล่อยซิงเกิลที่เป็นเพลง original เช่นกัน ซึ่งเป็นซิงเกิลที่ ห้า ของพวกเธอโดยที่มีชื่อว่า TikTok Promise ซึ่งเป็นเพลง original ที่แต่งออกมาเป็นไอดอลและสดใสมากๆ และทางวงที่ทำกิจกรรมได้ใกล้เคียงปกติมากที่สุดก็คงจะเป็น เอ เค บี โฟร์ตี้เอท Team เอส เอช ซึ่งทางวงก็ได้มีการเปิดตัว member รุ่นที่ สี่ อีกทั้งยังมีอีเวนต์อย่าง Jungle Tournament หรือการแข่งขันเป่ายิงฉุบ และการเลือกตั้งในรูปแบบใหม่ตามมาตรการของทางจีน โดยใช้การเลือก photo set แทนการกรอกโค้ด ซึ่งผลที่ออกมาก็ได้นำมาเป็นเพลงของวงในซิงเกิล อี พี ที่ เจ็ด ที่วางจำหน่ายในปีหน้า ซึ่งในปีนี้ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท Team เอส เอช ก็ได้เริ่มแสดง stage ใหม่ของ member ที่เลื่อนขั้นแล้ว และ trainee อีกด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทีม เอส เอช ยังออกซิงเกิลมา สอง อี พี และหนึ่งในนั้นเป็นซิงเกิล original อี พี แรกที่มีชื่อว่าเซียนชิวหลิง และนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับวงน้องของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ในต่างแดน ถ้าไม่ครบถ้วนหรือผิดพลาดประการใด ขออภัยในณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า